ซันจากเพราะของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับ กลับมากับการรีวิวกล้อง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 ที่แบบอยากลองมานานแล้วมันรู้สึกแบบทำไมวะทำไมวะ
All is good, I'm ready to move.
คือเคยครั้งหนึ่งก็คือไปเกาหลีใต้เมื่อประมาณปลายปี หนึ่งเก้านะ แล้วก็ ก็เห็นกล้องมันแบบเออดูธรรมดามันน่าจะแบบไม่แพงมากอะไรเงี้ยอยากจะซื้อกลับมาเล่นๆ ปรากฏว่าถามเขา หกพัน กว่าตีเป็นเงินไทยเราก็แบบ what กล้องอะไรวะเนี่ยก็เลยไม่ได้ซื้อทีนี้กลับมาเมืองไทยใช่ไหมไปเดินตามร้านต่างๆ พอเจออีกเราก็เลยถามก็คือราคามาตรฐานโลกเลยคือ หกพัน กว่าเหมือนกันเลยทำไมวะซึ่งคนขายเขาก็ไม่รู้เพราะว่าเขาก็แบบใช่ไหมราคากลางมันเป็นแบบนี้ทีนี้พอสืบสาวราวเรื่องมันเกิดจากการที่มีไอดอลเกาหลีได้ใช้รุ่นนี้ทำให้ราคามันกระโดดพรวดพราดพรวดพราดขึ้นมาจากชาวบ้านชาวช่องคือต้องบอกก่อนว่าสเปคเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าหวือหวาอะไรมันเป็นแค่กล้องที่เป็นระบบ auto โปรแกรมทั้งหมดกล้อง Compact Focus ในยุคต้น เก้าสิบ ราคามันไม่ควรจะเกินแบบ สี่พัน กว่าบาทนี่ก็ถือว่าหรูมากแล้วแต่นี่ปาเข้าไป หกพัน ก็เลยต้องมาลองแล้วล่ะ <laughs> ว่าทำไมวันนี้เราก็ถือโอกาสเอามาลองนะครับก็เล่าให้ฟังก่อนไอ้กล้องตัวนี้มันเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ซึ่งก็เป็นยุคนี้แหละยุคที่เกิดคอมแพคหน้าตาประมาณอย่างนี้ อย่างถ้าเทียบชั้นกันก็คือ Konica Big Mini ซึ่ง Big Mini จะออกก่อนมา สาม ปีนะครับประมาณปี เก้าสิบ เป๊ะๆสเปคเนี่ยเรียกว่าแบบเหมือนกันแบบ ยังกับแกะ ตัวนั้นอาจจะแบบชัตเตอร์เร็วกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยจุดขายของ Nikon เขาคือเบา และเล็กที่สุดในยุคนั้นในยุคนั้นแป๊บเดียวมันก็ไม่เล็กไม่เบาแล้วแหละแต่ว่าตอนที่เขาออกเขาก็เคลมเล็กและเบา ซึ่งพอถึงปัจจุบันเนี่ยมันมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็ยังเข้ามือสบายๆอยู่เนาะเท่าที่ดูสเปคของมันเนี่ยนะครับโดยรวมมันก็จะเป็นเลนส์ยี่สิบแปดมิลเออ ซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่แบบเลนส์สามสิบห้าเยอะและอยากลองเลนส์ยี่สิบแปดที่มันกว้างหน่อยหวือหวาหน่อยก็ถือว่าตัวนี้ก็เป็น choice ที่น่าสนใจเออเป็น F สามจุดห้า อันนี้ปกติอยู่แล้วแล้วก็มี macro macro สำหรับยุคนั้นมันก็คือสามสิบห้ามิลไอ้สามสิบห้าเซน นี่เรียกว่า macro แล้วสมัยนั้น shutter speed มันจะอยู่ที่หนึ่งต่อห้าร้อยเออเหมือนเคยอธิบายหลายรอบแล้วว่าเวลากล้องพวกนี้เวลามันทำงานแบบโปรแกรมอ่ะมันจะใช้อย่างนี้ค่า F กับค่า shutter speed มันจะแบบขนานกันไปขนานกันไปยกไปทั้งแถบคือ F แคบและ shutter speed ก็เร็วอะไรอย่างนี้สิ่งที่น่าสนใจนอกจากความเล็กก็คือการเปิดปิดปุ่มต่างๆฟังก์ชันต่างๆซึ่งถ้าเกิดให้ดู ง่ายๆ รู้สึกชอบ คือเราเป็นคนชอบที่แบบขอให้แฟลชแยกออกมาเถอะได้โปรด เพราะว่าเราเป็นคนใช้ไง ก็จะแบบเปิดปิดเปิดปิดได้ง่าย แล้วก็อันนี้ก็ดี คือมันมีมันมีลักษณะคล้ายๆแบบ จี อาร์ หนึ่ง ในระดับหนึ่งนะ อันสุดท้ายเราจะเห็นว่ามันเป็น Infinity Mode แปลว่าเราไม่ต้องให้กล้องมันโฟกัสอะไรเลย ไม่ต้องให้มัน auto focus มันก็จะทำงานเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็กึ่ง snap เหมือนกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในระยะ ห้า เมตร อย่างเงี้ยก็เท่ากับเรา snap ได้โอเคนะ มันทำให้เร็วขึ้น อืม แต่สิ่งที่ไม่ชอบก็คือไอ้ในยุคนี้มันจะเหมือนกันหมด คือมันจะใช้ยางแบบยางนุ่มๆอ่ะ ซึ่งบาง product อ่ะก็จะเจ๊งเพราะไอ้สิ่งเนี้ย เพราะว่ามันกดแล้วมันบุ๋มไปเลยจมลงไปเลยอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็เหมือนกัน มันก็จะแบบเออมีความไม่ชอบอย่างนี้อยู่ แล้วก็ มันเล็กนะ จะเห็นว่าปุ่มมันเล็ก แถมไม่ได้อยู่ในลักษณะที่ควรจะกดได้อะแต่ว่าไม่เลวร้าย คือก็ยังเนี่ยยังได้อยู่ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกแบบ มันไม่มั่นใจอ่ะ มันก็เหมือนต้องเอาเล็บจิ้มอ่ะ ทุกอย่างมันเหมือนต้องเอาเล็บจิ้มเอา ส่วนกล้องพวกนี้ก็แน่นอนมันจะไม่เมมฟังก์ชันที่เราตั้งไว้ เช่น สมมุติเราปิดแฟลชได้ อันนี้คือปิดแฟลชได้นะ พอเราปิดกล้องเปิดเอาใหม่มันก็ auto flash เหมือนเดิมนะ อันนี้ต้องเข้าใจอยู่แล้ว มันก็จะเป็นปกติ อันนี้มีแถมโหมดพาโนรามาปลอมมา <laughs> อันนี้น่าจะรู้กันแล้วนะ คือสมัยก่อนมันไม่มีมันไม่มี Photoshop ไง เราก็มาปาดบนปาดล่างกันเองไม่ได้นะ อันนี้ก็เหมือนปาดบนปาดล่างเอาไว้ให้เลยตั้งแต่ต้น แต่สิ่งหนึ่งที่แบบว่าเป็นเรื่องโคตรประหลาดมากของตัวนี้แล้วก็สึกทำไมวะ ก็คือมันมีระบบ ดี เอ็กซ์ Code ที่ประหลาดมาก เดี๋ยวจะขึ้นชาร์ตให้ดู แต่ ดี เอ็กซ์ Code ที่มันมีอ่ะคือแบบ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน แต่ว่าคืออ่าน ดี เอ็กซ์ Code หมดเลยนะ สมมติว่าเราซื้อ Portra หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย มันก็อ่านนะ เออ แต่อ่านเป็นแบบ เอ ไอ เอส โอ ร้อยอย่างเงี้ย เออ คือแบบทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมาะเลยกับการถ่ายพวกฟิล์มสไลด์ เพราะว่าฟิล์มสไลด์มันจะเป็นกล้อง เออ มันจะเป็นฟิล์มที่อาศัยการวัดแสงที่เป๊ะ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  มันก็จะทำให้ไฮไลท์หายหรือ shadow เยอะได้ แต่ว่าฟิล์มสีอ่ะมันไม่เป็นไรไง ฟิล์มสีด้วยความที่มัน under over แค่แบบครึ่ง stop เนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไร นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาด เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูว่าจากสเปคพวกเนี้ยลองแล้วมันเป็นยังไง แค่สเปคเฉยๆเนี่ยมันไม่รู้หรอก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Nikon เอ เอฟ หกร้อย Feeling มันเป็นยังไง เย่ เมื่อกี้เรา ได้ ดูสเปคกันไปแล้วนะ อันนี้คือจะมาลองทดสอบจริงว่า มันเป็นยังไงบ้าง เราจะลองอันแรกก็คือ snap ว่า shutter speed มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อห้าร้อย แต่ว่าเวลาใช้จริงอ่ะกล้องแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกัน อย่างตอนใช้ Konica Big Mini อย่างเงี้ยมันจะแบบ ช้ารู้สึกว่าแหละทั้งๆที่สเปคมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันต้องลองจริง ตอนที่ลองเปิดคือมันมันเปิดไวอยู่ แต่ตอนกดเนี่ยต้องลองดู คือถ้าไม่ใช่คนมันจะ snap ไม่ได้ไงเราจะแบบไม่รู้ว่าจังหวะ snap เป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเราจะลอง snap เดี๋ยวจะทำการ snap สองแบบก็คือ snap ปกติกับ snap flash เพื่อให้ดูว่ากลางวันเนี่ยแฟลชมันสู้ได้ไหม ใช้ได้อยู่ครับ ความเร็วในการกด ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเร็วเร็วโอเคเลยเร็วโอเค เทียบกับ Big Mini ไอ้นี่ดีกว่า เวลา snap ด้วยแฟลชเนี่ย นั่นหมายถึงว่าคนที่จะต้องถูกถ่ายอ่ะจะต้องอยู่ในที่มืดกว่าแสงนะครับอย่างเช่นอันนี้ อันนี้คือแดดใช่ป่ะนี่คือแดด เราจะถ่ายตรงนี้ไม่ได้เราต้องแบบว่า subject ต้องอยู่ในที่ร่มอย่างเงี้ยถึงจะได้ อันนี้มันเป็นเลนส์ระยะยี่สิบแปดเพราะฉะนั้น ความยากนิดนึงก็คือมันจะต้องใกล้มากกว่าปกติสักก้าวหนึ่งปกติถ้าเกิดเราใช้เลนส์สามสิบห้ามันก็จะแบบประมาณนี้สูงอย่างนี้แต่ถ้ายี่สิบแปดเราก็ต้องมากขึ้นอย่างนี้ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ <laughs> น่าจะโอเคเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าล้างเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับเหลือการ test อยู่อีกสอง สองอย่างก็คือ test macro กับเวลาถ่ายที่แสงน้อยมันจะนิ่งขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบ macro นะครับ macro ของกล้องตัวนี้คือสามสิบห้าเซนนะครับแต่ว่ามันจะมีตัว confirm โฟกัสด้วย ถ้าเกิดโฟกัสได้มันจะแบบกระพริบปุ๊บอย่างนี้นะครับ อีกอย่างก็คือถ้าเกิดถ่ายใกล้อ่ะมันจะมี parallax error อ่ะมันจะมีเส้นให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดใกล้เนี่ย ต้องถ่ายอยู่ในกรอบไหน สามสิบห้าเซนถึงหนึ่งเมตรมันจะมี ถ่ายแบบดอกไม้ <laughs> แบบชบาแบบโบราณ ได้ประมาณสักเท่านี้ เหลืออีกอันหนึ่งก็คือ test ในที่แสงน้อยนะครับว่าชัตเตอร์มันจะนิ่งขนาดไหน เดี๋ยวลองไปดู โอเคเราจะมาดูกันนะครับสมมติอันนี้แสงน้อย หามุม คือเราจะโทษกล้องไม่ได้ ไอ้โทษตัวเองไม่ได้ต้องโทษกล้อง อ่ะ เหนื่อย อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปสรุปกัน อ่ะจากที่เราไปทดสอบ Nikon เอ เอฟ หกร้อย มาแล้วนะครับการใช้งานเนี่ยโอเคมันค่อนข้างสะดวกแล้วก็เล็กพกพาง่ายไม่แหลก ไม่เหมือน Big Mini นะครับดูฟึบฟับฟึบฟับโอเค แต่พอมาดูผลงานแล้ว ปรากฏว่ามันค่อนข้างวืดมันจะมีสองเรื่องที่เราต้อง concern มากๆคือหนึ่งโปรแกรมของมันเนี่ยค่อนข้างปรับไปในทาง shutter speed ต่ำทำให้ถ้าเกิดคุณเน้นการ snap เนี่ย มันจะไม่ค่อยชัด มันจะชอบเบลอเออมีโอกาสที่จะภาพไหวได้แม้กระทั่งในตอนกลางวันก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นสาย snap เนี่ยไม่ค่อยเหมาะ แล้วก็อันที่สองก็คือการวัดแสงระบบวัดแสงไม่ค่อยจะแม่นนัก ต้องเรียกว่าไม่ค่อยจะแม่นนักถ้าเกิดสิบคะแนนก็ให้สักหกอะไรอย่างนี้เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆ Big Mini ก็น่าจะดีกว่าแต่ว่าการใช้งานอะไรเงี้ย Big Mini มันก็ snap ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ด้วยความแหลกของมันนะเพราะฉะนั้นไอ้สองตัวเนี้ยมันไม่ได้เหมาะกับการ snap ทั้งคู่เออแต่ตัวเนี้ยแล้วแต่คนใช้ได้ข่าวว่า Big Mini ก็กระโดดขึ้นไปแปดเก้าพันแล้วนะอันนี้ไม่ไม่รู้จริงเท็จยังไงก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ในราคานี้เหมาะไหมอยู่ที่หน้าตาเลยอะเพราะว่าเอาจริงๆคือฟังก์ชันอะไรต่างๆมันก็ดูใช้ง่าย ถ้าเกิดเป็นคนที่ถ่าย portrait ถ่ายอะไรแบบช้าๆเนี่ย ไม่ได้รีบอะไรเนี่ยโอเคส่วนแฟลชก็ใช้ได้แรงดีก็อันนี้โดยรวมถ้าให้คะแนนสิบก็ให้สักเจ็ดละกัน นี่ในความปราณีแล้วเออถือว่าพอๆกับ Big Mini ละกันได้เสียต่างกันคนละแบบโดยส่วนตัวถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบ Mju ทู ก็ตาม แต่ว่า Mju ทู ก็กินขาดพวกนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆก็อย่าลืมสนับสนุนพวกเรานะครับโดยการกดจอยข้างๆปุ่ม subscribe นะครับสมัครเป็น Membership Level หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ